ครับสวัสดีครับเจ๊วอนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะบ่ได้มาหาดนเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าแตกสามตัวบ่ค่ะเจ๊
จ้า
โอ้
ห้าสี่สี่น่ะบ่จ้า
จ้าหาที่ซี่มันแตกไป
โอ้
อืมเป็นที่มาจั่งใดค่ะเจ๊เลขห้าสี่สี่
ครับ
มันปิวมากจ้ะล่ะมันปิวมาก
โอ้
อืมเลข
ต้องปิวมาแต่ใส่ว่าหาที่ซี่ปิวมาทางห้องมันเอาออกก็ห้องไม่ได้ซื้อดอก
อืม
บ่แม่นยามปู่ดึกมาให้บ่ค่ะ
ยังปูดึกมาให้ล่ะ
จ้าโอ้ยสามตัวตรงเลยเนาะจ้า
อืม
งวดนี้คือดึกดึกมาให้อีกแล้วบัดงวดนี้
โอ้ตัวใดจ้า
งวดนี้ดึกมาให้สองศูนย์นี่นั่ง
สองศูนย์
สองศูนย์
มันปิวมาก เขาตัวใดปิวมาก
อืม
อื
งวดนี้ดิมันปิวมาสองศูนย์
ม ครับ
ปิวมาเขียนให้แน่มันปิวมาสองศูนย์
อยู่มาสองศูนย์
อืม อืมเขามาตรการเขามาหนึ่ง
เลขลอยมาเนาะ
อันนี้มันลอยมากสองศูนย์เท่าวันล่ะ
อืมครับ
คือจั่งแถวนั้นแท้เจ๊ที่เจ๊ให้สองศูนย์เม็ดเดียวแล้วมันแตกเนาะ
อืม
อืม
อืมละไม่ว่าว่าอะไรมันแตกอันเดียวแล้วมันนั่นละสองศูนย์ลอยมาก
ค่ะ
เขาเลยเขียนไปให้
ลอยมาคือจั่งเที่ยวห้าสี่สี่บ่จ้ะ
เออมันจะไปแก้แค้นให้เพราะว่าสะดอกเขาเบา
อืม
อืม
มันลอยมาอีก ปิวมากมันเลขสองศูนย์ ยังพันเลย
เจ๊ได้บ่ค่ะห้าสี่สี่เมื่อกี้
เก็บพอได้เก็บพอพอได้แท่งเก็บแท่งแต่หาซีซีซีเบา
โอ
อืม้
เสียดายเนาะ
เก็บผ่านไปสี่หาสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าอยู่สี่สี่ผ่านเลยว่ามันจะบ่เบิ่น
คือว่า บ่ได้ตัดออกเบิดทุกตัวแม่นบ่ค่ะเจ๊
อืมตัดออกแต่ซีซีอันเดียว
อืม
เป็นน้ำวาสนาบ่ซะปิวมันยังเบาอีกวะนี่
อืมครับ
เลขร้อยมายังเบาอีกว่าเป็นน้ำดวงบ่มา
งวดนี้เอาบ่ค่ะเลขลอย
เอา เอาสองศูนย์เอาอยู่หัวเนี่ย
สองศูนย์
มันลอยมามันแก่แก่นไหม
ครับ
ออกย่ำออกมาจะว่าโอ๊ยยังบ่เอานะอีกวะ ยามมันผ่านขึ้นหัวก้อน
อืม ครับ วันนี้เจ๊เสียงเลขยังครับตัวนี้สองศูนย์เนี่ย
เสียงแล้วฝันดีดี
อืม
เสียงแล้วฝันดีดี
อืมฝันว่าไงครับ
เพื่อนกับฝันว่า ได้กินปลาทอดด้วย
เจ๊ฝันว่าได้กินปลาทอด
ได้กินปลาทอดด้วย อืม กินปลาทอดอยู่
มันว่าได้กินปลาบ่ค่ะ
อืมไปซื้อปลา เขายี่สิบบาทเขาเหนียวสิบบาทไม่กินเพื่อน
เนี่ยปลายังยี่สิบบาทอยู่เนาะสองศูนย์
อืม
อืมปลา
คือเก่า
สองศูนย์คือก็อืมย่านด้วย
ยังยี่สิบบาทอีก
เขาก็ย่านตัวนี้อยู่
เจ๊คือว่าข้าวเหนียวสิบบาท
สิบบาทก็เป็นสามสิบบาทนะวะ
อืม
ร่วมกันเขาเอาน้ำสามสิบบาท
อืม เจ๊เอาบ่บัดนี้สามสิบ
วาดวาดเอาแล้ว
เอาแต่สองศูนย์เนาะ
จดไปอยู่ เอาแต่สองศูนย์
อ๋อแต่สองศูนย์เนี่ยมักหลาย
อืมค่ะ
สามสิบไปเอาแล้วแต่สองศูนย์
สองศูนย์
พอมันลอยมาสองศูนย์เด็
อืมครับ
มาเสียงมันพันได้กินปลา สิว่าเอาตัวไม้ไปมันฟันได้สิว่าเอาตัวไม้อีกบ่แม่น
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาคือมีเลขสี่ห้าศูนย์นำเจ๊กับห้าหนึ่งนี่มันมาจั่งใดคะที่มา
สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าศูนย์เพี่
สี่ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งค่ะ
มันเป็นห้าฝันเอาบ่
เจ๊ลืมแล้วติ
อืม
เจ๊เขียนให้ชุดก่อน
อืมสี่ห้าศูนย์ในชุดต่องวด
ค่ะ ปิดไว้ก่อน
อ๋อห้า
เปิดเพลงฟัง
สี่ห้าศูนย์นี่ก็คือเป็นชุดต่องวดของเจ๊นะครับผม
อืม จะ
อืม
ทดเอา
เจ๊จำบ่ได้บ่ว่าฝันว่าหยังค่ะ
เจ๊ก็ฝันรักอันนี้หาหนึ่งเจ๊ฝันได้อยู่
อืมครับ
หาหนึ่งน่ะ ฝันว่าผู้ชายมาหาเจ๊
อืมครับผู้ชายคนเดียวเลยเจ๊
อืม อืมผู้เดียว
อ๋อเจ๊เลยตีห้าหนึ่งง่ายๆเลย
อืม
ครับ
มันเอาหัวมากินเจ๊
นี่คือแนวทางต่องวด
อืม
เจ๊เน้นตัวไหนที่สุดครับ ที่ชอบที่สุดตอนนี้
เจ๊ เจ๊ก็เน้นอยู่ สองศูนย์นั่นล่ะ
สอง
มันลอย
อืมชอบ
ศูนย์
มาก
ครับ ชอบสองศูนย์เพราะว่ามันมันลอยมาเหมือนงวดก่อนนะเจ๊เนาะ
อืม กับหาหนึ่งก่อนล่ะเอาโลด
ค่ะ
บอกเพิ่นซื้อ
คือคือ
งวดเนี่ย
ขึ้นฮอดงวดนั้นเนาะเฮามาหาเจ๊วอเจ๊วอก็ให้เม็ดเดียวเลยสองศูนย์
เออ ละงวดก็สิให้
อืม
อืมค่ะ
ละเม็ดเดียวละสองศูนย์หาหนึ่งเอาไปเพิ่น
ให้มันปังๆคืองวดนั้นเนาะค่ะเจ๊
อืม
จ้า
ครับ
ผมมาถาม
ทีนี้ ทีนี้ขออนุญาตถามเจ๊ อันเลขลูกสาวนี่ทุกวันนี้ยังยังได้เจ๊ยังได้อยู่ไหมครับ
บ่ได้ล่ะลูกสาวบ่ได้จักว่ามันมาบ่ได้
อืม
ลูกสาวว่าเขาเศร้าแล้ว บ่มา
อื ม
บ่ฝันบ่เศร้ามาอยู่บ่บอก
เลขลูกสาวไม่เข้าเจ๊ก็เลยงดแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้งดผมว่าเขาว่าเสียสุเลเกบ่ได้
อืมสู
สุเล็กเจบ่ได้
อืมลูกสาวบ่เขา
เลขเจ๊ไม่ได้เนอะ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เจฝันแม่นเนาะค่ะ
เกฝันแม่น
ครับ
ๆนั่นล่ะ มาตรการเขาจดมาเขาเขียนเอาลอกซื้อสิอยู่เขาพัดมาเบิ่ง กับอัน
อืม
คน ไต่เขาไต่เขามาว่าไงเขามาอยู่
ครับ
นั่นล่ะ
อืมอันอันนี้คือมาใหม่เลยแม่นบ่ค่ะสองศูนย์นี่
อืม สองศูนย์มันลอยมาเนี่ย
ลอยมา
มันลอย ลอยมาตอนไหนเจ๊
อืม มันลอยมาอยู่ซื่อๆมันก็ลอยปิวมากก็ยังหวดนั่นล่ะ
อ๋อนี่นอนนอนอยู่ก็ลอยมาใส่เลยเหรอเจ๊
อืมมันปิวมาหันเขาเลยไปเอามาบ้าง เอ๋อมาสองศูนย์มาใส่อยู่แล้วเนาะล่ะ
อืม
เขาเลยไปเขียนไว้ปิวมาสองศูนย์โมกงนี่น่ะปิวมาเขาเลยเขียนไว้
โอ้นั่นเด้นะ
อืมล่ะ
สองศูนย์ตัวบ่ใหญ่เลยเจเขียนใส่กระดาษ
เออแล้วเขามันปิวมาเขาเลยเขียนไว้เขายาเขาลืม
ค่ะ
เอาบ้านไปแท่งอืม
อืม
มาที่
ลอยตกต่อหน้าเลยป่ะเจ๊
อืมมันลอยมากให้กูผู้เดียวมันมันลอยไปยามไป
อืม
สองศูนย์คือใหม่แล้วเนาะคือหอดต่อหมดว่าหันได้ว่าขึ้นว่าอยู่
ครับ
เลยเขียนเอาไว้ อย่าลืม
อืม
ซุ่มรักเก้านี่เขาวัดนั่นหรอกเขาว่าขายดอก
แม่นบ่เจ๊
อืม
เขาย่าน
เก้ามันเต็มหมดแล้วเนาะ
เขาย้าน
มันเต็มเขาอ่านเบิดเขาไปจ่ายเงิน
อืม
เขามืออัด รักเก้าว่าเอาละ
เอาสองศูนย์แทนบ่เจ
มันสองศูนย์แท่นเอานี่ละกับหาหนึ่งแท่น
สองศูนย์ห้าหนึ่ง
เอาสิเลนสร้างปีเดียว อืม หาหนึ่งมีคนฝันน้ำพอคือกันสามคนแล้วมาบอก
โอ
โอ้
้
เพิ่นฝันว่าจั่งใดค่ะ
พอฝันว่า เขาฝันว่าเอามือกำข้วยเขาข้วยก็เป็นหนึ่งสิมือก็เป็นหาหนึ่ง
ว้าย
โอ
สอง้เจ้าแล้วว่าฝัน
ครับ
มาบอก
ก็เลยเป็นห้าหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืม
กับลูกชายฝันว่า ตัดข้อมันก็หาหนึ่งอยู่
อืมครับ
ใช่เอาเอามีดตัดข้อคนเลียดออกแดดยืดครึ่ง
ครับ
เออ
อืมครับ
เขาเลยฟ้าแปลว่าหาหนึ่ง
ก็เลยตีเป็นห้าหนึ่ง
ใช่
อันนี้ก็เป็นความฝันใช่ไหมครับ
อืมเขาฝันเขาฝันแม่นแม่น
อืม
หาหนึ่งเขาจะเอาอยู่หรอกเขาบ่เอาดอกเก้า
ครับ
เขาจะเอาหาหนึ่ง
ครับ
กับศูนย์สองอะไร
ครับแต่
โอ้
ศูนย์สองสองศูนย์ที่ลอยมานี่ไม่ฝันใช่ไหมเจ๊จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ว่าได้ฝันมันลอยมาเองอันนี้
โอ้
อืมเอาไปเสี่ยงได้ฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ยุ่นน่ะ ไปเสี่ยงแล้วฝันได้นั่นได้นี่อยู่
เสียง ครับ
เขาสู้ ได้กินของกินหยังอยู่ไปเสี่ยง ถ้ากินปูกินปลาอยู่กินอยู่
อืมครับ
ค่ะคันฝันว่าได้กินนี่เลขมันสิเข้าแม่นบ่คะเจ๊
เออมันสิเข้ามันสิได้สันฝันว่าได้กินหยังบ่เข้ามา
อืมครับ
บ่ได้
เลขเจ๊บ่หลายหางเนาะงวดนี้
จ้าว่าหลายหางหรอก
ครับวันนี้เลขเจ๊ไม่เยอะนะครับ
เอาแข็งๆเลยบ่ค่ะ
เอาเงินเขียนนะครับมาหาเจอีกพ่อละ แต่ไม่ออกแค่เนี่ยแต่ว่าเสียเจสมังเด้อ
<chuckles> ครับ
มีโค้งสุดท้ายอยู่บ่ค่ะเจ๊
บ่ว่ามีดอก
โอ้
อืม
เด็กเจ๊คือแข็งคักแท้งวดนี้
อืม
แขนคักนะครับ
นั่นล่ะ เจก็จะเอาละตัวนี้ละ
ครับ
ค่ะ
ผู้อื่นเจสิซื้อดอก
เจ๊จับให้จักบาทนะค่ะ
ฮะ
เจ๊จับตัวเลขให้
จับให้จักบาทนะค่ะ
เจสิเอานี่ละ เจสิเอานี่ละ
ตัวใดค่ะเจ๊
ฮะ เจสิเอาหาหนึ่ง
หาหนึ่ง
กับศูนย์สองนี่เจสิเอาเก่งเท่านั้นบ่เบิ่งเงิน
อืม
อืม
หลาย
ครับ
เลขสามหางหนึ่งเนาะพี่นิว
อืม
ครับ
อืมเขาจะเบิ่ง
เจ๋งๆเลยงวดนี้
เออ ถ้าอยากได้ก็โซกซื้อเอาเด้อเอาไว้นั่น
ครับเป็นแค่แนวทางเนาะเจ๊เนาะ
แนวทางเด้อมาเก่าบ่มาก็ว่าเอาเด้อ
ครับเป็นแค่แนวทาง แมนครับ
ค่ะ
แต่ว่าเจบ่บอก
ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเจ๊เนาะ
จะ
ครับ
เอาพอดีเลย
มีสี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็สองศูนย์สองศูนย์นี่เป็นเลขลอยมา
ใช่ เออลอยมาจากสีบนข้างล่างอะแค่เอา
ครับ สองศูนย์อย่าลืมกับศูนย์สองด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออว่าเขาจะกลับมาเลย
แมนครับ
เขาก็ตับแตกเขาละ
แมนครับ
<laughs>
อืมว่าละว่าหลายตัวดอก
ค่ะ
อืมครับ
เน้นชุดนี่คือตัวไหนคะเจ๊
ศูนย์สองนี่แหละเน้นศูนย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สองเลขลอยมานะครับ
อืมหาหนึ่งเด็กฝันมาหลายบาทจะคุยเขาเนี่ย
อุ้ย
เมื่อก็หาคุยกันหนึ่ง ยี่นั่นก็ฝันว่าบักง่ายคือกัน
อืม
ที่ไม่เช่าฝันอีก
ครับ
ลูกชายฝันว่า ตัดพ่อเขาก็เป็นหาหนึ่งก็ ตอนที่พ่อถือเลขก็หาหนึ่งโลด
ครับ
ค่ะ
สวนสยามคือกัน
ครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณเจ๊วอหลายๆค่ะขอบคุณค่
จ้า
ครับ
ะ
อ๋อ